สบายดี สวัสดี FC เบิร์สสุขุสุคนน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางเนาะ อยู่ทงนาเนาะสายเลย8-9 โมงเลยเนาะ มื้อนี้อ้ายเพิ่นจูบน้องก็จูบบกเลยแหละ และเพิ่นได้ปลาเพิ่นก็สิให้สาวขนเอาไปขายให้เนาะแต่สาวขนก็ยังบ่ได้เบิ่งว่าปลาเพิ่นหลายปานใดเพิ่นว่าให้สาวขนเอาไปขายให้เนาะ สาวขนสิพาพี่พาน้องเบิ่งปลาใหญ่โตบักใหญ่หนึ่งสาวขนก็บ่เคยเห็นเนาะ เคยเห็นอยู่แต่บ่เคยกินหั้นนะ โตบักใหญ่หนึ่งเนาะสาวขนสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็เป็นปลาธรรมชาตินี่แต่โตใหญ่ๆ ธรรมชาติอันนี้ โตบักใหญ่หนึ่ง คือสิ ปลาตัวนี้สิบ่ได้ฮอด10 โลผู้บ่7-8 โลผู้แหละอันนี้ โตบักใหญ่หนึ่งเนาะ เพิ่นก็คังใส่กระถางไว้แต่โตใหญ่นี่เพิ่นสิบ่ได้ขายเนาะเพิ่นสิเอาไปกิน โตที่เพิ่นขายก็พูนอยู่แยงเพิ่นเนาะสาวขนก็สิพาย่างไปเบิ่ง บรรยากาศเนาะ9 โมง 10 โมงเนี่ยตอนนี้ก็ได้ เพิ่นก็พากันเก็บหอยอยู่ลุ่มพู้นแหละ คนมาจูบปลานำเพิ่นหั้นแหละเนาะอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ปลา ปลาหยังก็ไอฮีดอันนี้ ปลากระเดิดเนาะอันนี้ก็
ตัวน้อยตัวใหญ่เด้
แล้วก็ปลาขาวตาใสก็เต็มกระซามอัญญะอยู่เนาะ
นี่ก็กุ้งนี่
กุ้งปลา งามอหลี เพิ่นก็ให้สาวขนเอาไปขายให้หั้นแหละกุ้งก็ให้ไปขายบ่อ้าย
เป็นได้เงิน10,000
เพิ่นเฮ็ดธงให้สาวขนเอาไปขายให้เนาะ ลายลีปลาก็ได้
เออว่าเงิน10,000ได้ส่งละ10นี่ก็
ปลาเลี้ยงอะไรเนาะนี่ก็ได้
แม่น
เว้ย <laughs> ยิ้มเนาะไอ้ตอกว่าถึกใจเลยยิ้ม
ว่าความจริงเลย
เพิ่นจูบน้องเพิ่นเนาะ
นี่เด้นี่ โอ้อันนี้ก็ ตัวใหญ่ใช่ละ
เพิ่นเฮ็ดธงกระทง10,000เนาะก็พอกินอยู่
ยังอยู่
คันบ่มีปลาปากนี่
คือปลาดุกเลย
ปลาปากแม่ปลาสูตรแม่เขาแม่
จักสิได้จักธงเลยเนาะปลาก็ได้
โอ้มาที่จบเลยวันนี้
เฮ็ด
<laughs> เฮ็ดแบบจับปุ๊บเลยหั่นน่ะ
มาจะเปิด
<laughs> ปลาใหม่ๆสดๆเนาะเพิ่นจูบมาแต่หนองสาเต้นอยู่โด่งๆ
โอ้ยเหลือ
อ้ายเพิ่นจูบน้องบกแล้วก็เอื้อยๆเพิ่นก็พากันหาเก็บกุ้งเนาะเพราะว่าโตเพิ่นยังเก็บบ่เบิดหั้นแหละ
7
อ้ายเพิ่นก็นับเนาะว่าได้จักถุง
9 10
น้ำปลายังคือยังไงปลายัง
เดินระบบเครื่องเขาอยู่พุ่น
21ถุงเนาะ
แม่ไปเก็บเครื่องมาน่ะพอหมออยู่พุ่น
ถุงละ10,000
บ่ได้เสียเครื่องอ่ะ
บางคนก็ยังบ่ฮู้ว่าสิเลาะขายอยู่ไสเนาะก็เลาะเบิ่งบ้านตัวเองก่อนหั้นแหละ ได้กุ้งพร้อมเนาะไปขายก็ได้ คักอลีปลาใหญ่นี่แต่ปลาใหญ่เพิ่นบ่ได้ขายเนาะเพิ่นสิไว้กิน
เขาเสียเมื่อสวรรค์
เขาสิเอาเมือสวรรค์เนาะหมู่เพิ่นหั้นแหละหมู่เจ้าของน้องหั้นแหละสิเอาเมือสวรรค์ว้าย <laughs> ดีดน้ำเลยสาวคนแล้ว
คู่ตักเอาไปได้ไร
เนาะสาวคนก็มาฮอดเฮือนแล้วสาวคนก็ให้แม่สาวคนเฮ็ดกุ้งให้เนาะว่าสิได้จักธงหั่นแหละอ้ายเพิ่นก็ว่าขายโลดเนาะบัดขายเบิดจังว่ากันเพิ่นว่าเนาะให้ว่าสิให้สาวคนเท่าใดเท่าใดหั่นแหละ มาซื้อปลากับกุ้งซอยสาวคนแหน่เด้อ กุ้งพลอยเนาะเป็นตากิน กุ้งตัวน้อยๆป้าเพิ่นก็มาเลือกปลาเบิ่งเนาะ
มานี่นี่เด็กกุ้งก็มีนี่นี่นี่
กุ้งก็มีปลาก็มีเด้อมาซื้อซอยแหน่จักทงจักใด อันนี้เป็นปลาขอเนาะปลาขอกับปลานิลเพิ่นว่าให้สาวคนมากินเท่าไหร่เนาะ ให้
เห็ดเขียนให้สักคนขาย
ให้สาวคนกินปลาขอนี่เพิ่นว่า <laughs> เพราะว่าสาวคนเป็นคนไปขายให้เพิ่นเนาะ
ว่าหาเจ้าได้หันเลยพอ
1 2 3 4 5 6
กูสิยุกใส่
กุ้งก็ได้9ถุงเนาะแต่ก็มีคนซื้อไปแล้วถุงหนึงปลาก็มีคนซื้อไปแล้วถุงหนึ่งเนาะเพิ่นก็ให้แม่ม่านสาวคนนั่นแหละให้กำลังใจนั่นแหละเนาะร้านเอายังมาขายเพิ่นก็ซื้อซอย
เบิ่ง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 
สาวคนก็บ่ได้ถ่ายตอนขายเนาะถ่าเบิ่งบัดสาวคนขายแล้วเนาะว่าสาวคนสิได้เงินเท่าใดเนาะตอนนี้เนาะสาวคนก็ขายปลาเบิดแล้วสาวคนกำลังย่างเมื่อเฮือนเนาะ ก็ยังมีปลาแม่นบ่เหลือเนาะกุ้งยังเหลือ3ถุงเนาะกุ้งขายบ่ขาดเพราะว่ากุ้งโตน้อยเนาะเพิ่นก็อยากตีเพิ่นว่ากุ้งน้อยแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเนาะแต่ปลาแม่นขายหมดแล้วสาวคนได้เงินมากะ235,000เนาะแต่ก็เหลือกุ้ง3ถุง3ถุงแล้วก็สาวคนก็สิไปบอกอ้ายเพิ่นเนาะว่ายังเหลือกุ้ง3ถุงเนาะสาวคนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้สาวคนเท่าใดเนาะเพราะว่าก็อยากขายกุ้งก็หลายบ้านเพิ่นก็มีกินอยู่เนาะแต่ละเฮือนเพิ่นก็มีน้องสาวของเพิ่นหั้นแหละเอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวคนแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้สาวคนหั้นแหละคลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี